ไม่ครับลูกเรือน้ำมันมีคนไทยมีลำละ7 คน ต้องแยก
สองหมดอ่ะไอ้ของสองหมด
ทางเรา
คนละส่วนคนละส่วนครับของเวียดนามก็เป็นสิทธิการประมงกับพรบการประมง
แต่ว่าในเรือเวียดนามลำแรกเนี่ยเจอซาก 9 คนครับ
แต่เรือนี่สัญชาติเวียดนาม
เรือเวียดนามเรือลากครับส่วนลำเล็กเนี่ยเป็นเรือขายของครับ
เป็นเรือหูครับเรือคือมันลากคู่มันลาก
15 วันแล้ว
ครับ
มาได้15 วัน
ครับมาได้15 วันก่อนที่โดนจับมีปลาหมดปลา ทำได้ ก็คือความ
เรือมาจากไหน
เปลี่ยนยาง
ที่เขาที่ได้
กาเมา ที่ทำในประเทศก็คือปลามันน้อย ก็ต้องคือ
จะเป็นแถลงข่าวหลังที่เราส่งที่สพเมือง ว่าผมบอก ไม่ประสานกันก่อนเลยก็บอกว่าบอก
ของเรานี่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ
ของเราต้อง4 เซนครับ ครับลำที่3ครับลำที่3
จะเป็นเรือเสบียงด้วย
คือข้างในเนี่ยมี
สองลำนู้นเป็นเรือน้ำมันครับเรือเถื่อนครับ
อ๋อ ประเด็น ประเด็น
จากปฏิบัติผม
ก็ส่งให้นะครับ
ส่วนเรือน้ำมัน
ครับวันนี้ก็เป็นปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งครับของทัพเรือภาคที่ 2 วันนี้เราจับเป็นเรือชาวประมงต่างชาติที่ลุกล้ำน่านน้ำมาทำการประมงแบบผิดกฎหมายนะครับ เป็นเรือสัญชาติเวียดนาม 3 ลำ นะครับ เป็นเรืออวนนะครับ เป็นเรือใหญ่ครับมีลูกเรือลำหนึ่งก็เป็น10แล้วก็ในบริเวณเดียวกันเราตรวจพบ เรือสัญชาติไทยนะครับคาดว่าเป็นสัญชาติไทยไม่มีเอกสารเครื่องสิ้นเป็นเรือน้ำมันนะครับ เราก็ได้ทำการจับกุมมาด้วย หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำบันทึกจับกุม แล้วก็ส่งต่อให้เจ้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ จากการสอบถามนะครับ <coughs> ที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็จะบอกว่าทรัพยากรสัตว์น้ำเนี่ยทางพื้นที่ของทางประเทศเขาเนี่ยมันไม่มีนะครับมันบ้านเรายังอุดมสมบูรณ์ ก็จึงลุกล้ำเข้ามาทำประมง ครับสังเกตดูเครื่องมือการประมงของเขานี่จะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าเป็นการทำประมงแบบทำลายนะครับเขาจึงไม่เหลือทรัพยากร ในของเราเนี่ยยังอนุรักษ์อยู่นะครับยังทำการประมงแบบสร้างสรรค์เราก็ยังมีทรัพยากรสัตว์น้ำให้เขาตามมาจับนะครับ